กาแฟเป็นพืชเมืองหนาวนะครับ การปลูกในพื้นที่เขตร้อนก็ควรจะปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่มีร่มเงาแบบนี้นะครับ ถึงเวลาเขาก็จะออกดอก หลังจากเป็นดอกเสร็จก็เป็นเมล็ดนะครับ ก็จะมีเมล็ดกาแฟ ให้เราได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับจำนวนมากน้อยแล้วแต่การปลูกอันนี้ปลูกไว้ดูเฉยๆนะครับ ก็จะมีดอกเสร็จแล้วก็จะเป็นเมล็ดขึ้นมา เนื่องจากว่ามีจำนวนน้อยก็ปล่อยให้เมล็ดเขาร่วงหล่นนะครับ ร่วงหล่นเสร็จมันก็จะกลายเป็นต้นแบบนี้ครับ เอาเมล็ดที่เขาร่วงหล่นมาแล้วเรามาฝังดินไว้นะครับ ฝังดินไว้ ก็จะได้เป็นต้นเล็กๆขึ้นมานะครับ ก็ขยายพันธุ์ปลูกต่อไป นี่ครับปลูก ช่วงเวลาเขาออกดอกก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ ต้นกาแฟ อาราบิก้าครับ อาราบิก้ากาแฟ ก็จะออกดอกสวยงามแบบนี้นะครับ จากดอกก็กลายเป็นเมล็ดกาแฟ พอสุกเราก็เก็บเกี่ยวไปตากแดดเพื่อนำไป คั่วนะครับ นำมา บด เป็นผงไว้รับประทาน มากน้อยแล้วแต่การปลูกนะครับ อันนี้ปลูกใต้ร่ม ไม้ใหญ่นะครับ ใต้ร่มไม้ จากนั้นเราก็จะได้ต้นเล็กๆ ไปเพาะชำปลูกต่อไปเนี่ยครับ ได้เม็ดแล้วก็เอาไปฝังดินไว้ เราก็จะได้ต้นกาแฟขึ้นมาเพิ่มเติมอีกนะครับจำนวนหลายต้นนะครับ เพื่อเป็น ขยายพันธุ์ปลูกต่อไป ปลูกไม่มากเอาไว้ชื่นชมดูความ งามของดอกกาแฟ ดอกกาแฟจะมีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมเหมือนดอกมะลิ นะครับ กาแฟปลูกไว้ต้นไม้ใหญ่